โอเคครับ ก็ สวัสดี ผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะฮะวันนี้ก็จะมาเปิดอ๋อ ขอระวัง login เนาะคริสต์มาสหรรษานะฮะว่า จะได้อะไรบ้างนะ ก็จะเปิดเป็นการ์ดนะ เป็นการ์ดเป็นจี้เครื่องรางนะครับ เดี๋ยวรับสักครู่นะ โอเค รับรับรับ อาจจะรับออฟมารีใส่นิดหน่อยรีให้ดูว่าคืออะไรนะ คือออฟอันนี้เลย แล้วป้องกันการโจมตีนะ อยากรู้กันเลียได้อะไร เออ รับมา ส่วนอันอื่นก็เอาไว้ก่อนนะครับ เก็บเอาไว้ก่อนนะ ค่อยรับก่อนที่วันจะหมดแล้วกันนะ โอเค อันนี้อะไร เนี่ยฮะ แล้วก็นี่จะมีแสงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราอัญมณีรับแล้ว โอเค โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเลย ว่าเราได้อะไรบ้างนะ มาเปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวอันนี้อันนี้เปิดทิ้งไปก่อนนะ เผื่อได้ S นะ S มาก็แย่แล้ว นี่ก็อยู่ในกิจกรรมที่ห้องที่ห้องอะไรหลังนะ ของ Red Monster นะครับ ก็จะจะจะหมดกิจกรรมแล้ว ปล่อยมาหมดไป แม่ง S ออกโคตรยากครับ มีเว้นหา หาเตี่ยเตี่ย จี เอ็ม นะ เออ เรามาเปิดจัดจี้ก่อนดีกว่าเนาะ มีอะไรบ้างวะเนี่ย จากขังสุดฮิตครับผม อะไรฮะ เป็นอะไรดี เป็นอะไรดี เออ กูว่าแล้ว หลุมดำสุดฮิต น่าจะเป็นหลุมดำแบบ สมัยพระเจ้าเหาอะหลุมดำอะเออ เหนียวว่าแล้ว ชิปมาสุดฮิต เฮ้ย หอบเป็น เป็นไฮเทคได้ไหม วิ เป็นผู้พิชิตดีอยู่นะ แต่แบบสมัยนี้คงไม่ได้ใช้แล้วอะแต่ดีอยู่นะ สำหรับมือใหม่อะ หมวกสุดฮิต หมวกลาเลย หมวกลามา หืม โอเคแล้วจะมีอะไรบ้าง top ห้า top แปดใช่ไหม top สิบ เอาแพ็กการ์ดสุดฮิตก่อน สุดฮิตครับผม ไววัตสันมีแล้วฮะ แล้วก็ top สิบครับผม เปิดไปเลยฮะ ออร่าโจอี้ก็มีก็มีแล้วนะ มีแล้ว top แปด คิรินก็มีแล้ว โอ้โห มีทุกตัวเลยเนี่ย top ห้า วิ ลาจันทายังไม่มี ลาจันทายังไม่มี อ่ะ รับออฟนี้ก่อน ลาจันทายังไม่มีทุกคน ของจริงว่ะ โอเคอยู่นะ ลาจันทาทำลาจันทาทำทำทำอะไรได้วะ ฮะ ลาจันทาทำทำทำอะไรได้วะ เมื่อก่อสร้าง โอกาส ดูแม็กดิ เออ โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณสอนระยะเป็นหัว เออ เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะ งงงงงงเมื่อก่อสร้างอาคาร ที่จุดสตาร์ท อ๋อ คนสตาร์ท น้องต้องใส่คู่กับปันที่วิ่งอะดิใช่ไหม แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโดยตรง ก่อสร้างหนึ่งด้านหลังสี่ช่อง กักขังของสบู่ ก็ก็ ก็โอเคอะดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวเรามารีออฟให้ดูนะ โดยออฟที่เราจะรี ใส่อัพใส่แมวนี้นะ แมวก๊อปปี้นะครับ ก็เดี๋ยวถอนก่อนนะ ถอนมารวม เดี๋ยวไปดูนะว่าจะได้ออฟอะไร อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันได้อะไรอะรีไปเลยไม่สนใจอะไรละ ฮึบ สิบยก skill สิบเปอร์เซ็นต์หรอ ก็ดี ก็ดีกว่าไม่มีอะนะ อืม ดีกว่าไม่มี แมวกูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ แมว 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 แมวเมียวเมียวอยู่นี่ มาอยู่นี่ มาอยู่นี่ ก็ดีกว่าไม่มี ใส่ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเรา เรา เราดู ออฟที่เหลือดิ เราจะรีใส่อะไรอีกไหมนะ เราจะ เอ้า ขึ้นมาดิ เราจะรีใส่อะไร มันมี มันมีออฟไกด์ด้วยนี่ ฮะ ไม่ใช้เยอะหมดอายุ ไม่ใช่อันนี้ แรมมาร์คเมืองคูณหลุมดำเมืองคูณกับออฟไกด์ใช่ไหม ออฟไกด์ เอารับมา ออฟไกด์มีสองอันใช่ไหม มีสองอันมีอันนี้อีกอันหนึ่งออฟไกด์รับมาก่อน อืม แล้วลองรีใส่ดู ออฟไกด์ซีใส่ใส่ใส่อะไรดีครับเนี่ย ใส่อะไรดีครับ ดูก่อนนะ ทุมเทท่านได้ตะกร้าเจ็ดสิบด้วยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันดับ คาร์ด เออ มือปอสมุมีสองอันแล้วเนี่ย ถุงมือเททันเป็นตัดเจ็ดสิบเออโคตรสวยอ่ะ มีจี้อะไรบอกวะ มีอะไรบ้างวะ นี่ นี่ออฟอะไรอ่ะ ระบ้าเมืองคูณ <coughs> ลงถังเจาะเกาะ จี้ในอีเวนต์จี้อะไรบ้างนะ ลืม อ๋อ นี่ไง Jetpack Double Wing แมวเป็นกออ๋อสี่จี้นี้ เอา Double Wing มา ไม่ใช่ติดตั้งดิ จี้ข้างล่างเดี๋ยวนะ Double โอ้ Double Wing รวม เออ Double Wing อ่ะ รวมกับไอ้นี่ ไกลไกลไกลอันดับล่าสุด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย รับไปแล้วไม่ใช่เหรอไกด์อ่ะ อ๋อ ใช่ใช่ มันต้องกลับ มันก็มารับนี่ก่อน ลืม ลืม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  ต้องรับนี้ก่อน รับตรงนี้ก่อน ลืม โทษทีทุกคน โทษที ลืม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  เออ ไอเราก็โง่อีก อ่า ไปรวมกันครับ ไปที่ อ๋อ จี้ข้างล่างนะ จี้ข้างล่างนี่ เออ แล้วก็รวม อ่า แล้วก็เอา เมื่อกี้จะเอารวม เอากับอะไรนะ อ๋อ ชื่ออะไรนะ เอ้า กูลืมจี้ เอ้า อ๋อ Double Wing โอ้โหยังจำชื่อจี้ เอ้ยจำชื่อจี้ไม่ได้เลย ไม่ได้ใช้เลย ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาอีกทีนึง เผื่อมากขึ้น ลองดู ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม สวย ออฟต้นตีนอะไรก็ไม่รู้ โอเค ก็คลิปนี้ แค่นี้แหละ ได้ลาจันทามาโอเคสำหรับไอดีนี้ ก็จะมีคลิปต่อไปอีก มีคลิปต่อไปแน่แน่แน่นอนนะ ไอดีละคลิปเนาะนะฮะ ก็คลิปนี้ไปแล้วไปเจอกันนะ สวัสดีครับทุกคน